ครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับหากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอยากจะทราบว่าตัว magnetic เนี่ยมันมีการทำงานอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำการทำงานของเจ้า magnetic ตัวนี้นะครับ พร้อมวิธีการต่อใช้งานนะครับ แล้วก็ว่าเราจะไปประยุกต์ใช้อย่างไรนะครับกับ magnetic ตัวนี้นะครับผม ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ นี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของ magnetic นะครับ ซึ่งก็ทั่วๆไปก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับผม โอเค เริ่มแรกให้เรามาทำความเข้าใจกับขาคอยก่อน ขาคอยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นขาที่ว่าเราจ่ายไฟให้ครบวงจรนะครับ ข้างในภายในข้างในก็จะเปรียบเสมือนขดลวด เมื่อเราจ่ายไฟครบวงจรนะครับ ขดลวดก็จะสร้างสนามแม่เหล็กทำให้มีการดูดหน้าสัมผัสตัวนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับขาคอยแต่ละรุ่นเขาจะมีอยู่ปันคู่กันอย่างนี้นะครับ แยกออกจากหน้า contact นี่นะครับ นี่คือจุดสำคัญที่เราจะไปสั่งงาน magnetic เลยนะครับ จุดนี้เราต้องเข้าใจ หลังจากเราเข้าใจการทำงาน แล้วก็ magnetic แต่ละรุ่นนะครับเขาก็จะมีแรงดันบอกอยู่ ตัวนี้ใช้ 220 โวลต์ บางตัวใช้ 380 โวลต์ บางตัวใช้ 12 โวลต์ เช่น solenoid valve นะครับหลักการทำงานคล้ายๆกัน solenoid valve ก็ไปสร้างสนามแม่เหล็กแล้วก็ดูดวาล์วเปิดปิดนะครับผม ทีนี้ให้เราเข้าใจตรงนี้นะครับว่าเราจ่ายไฟเข้าขาคอยไม่ว่าจะไฟกี่โวลต์ไม่สำคัญ แต่เราต้องรู้ว่าเราจ่ายไฟให้ครบวงจร magnetic จะสร้างสนามแม่เหล็กแล้วก็ทำงานนะครับผม แล้วก็เราก็ต้องดูแรงดันที่ใช้งานกับ magnetic แต่ละตัวนะครับว่าใช้เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเราสั่ง 220 โวลต์มา แต่เราใช้กับไฟ 380 โวลต์มันก็ไม่ได้นะครับ จากนั้นให้ดูการนี้ก็คือเปรียบเสมือนว่าวงจรถึงกันนะครับ โอเค magnetic ตัวนี้มี 3 หน้า contact อิสระจากกันนะครับ ก็คือไม่ถึงกัน เราสามารถต่อไฟ 3 เฟสอะไรก็ได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ตู้แช่หรืออะไรบางตัวที่ใช้ไฟ 3 เฟสนะครับ ถ้าเราใช้ single phase เราก็ใช้ line neutral ธรรมดาทั่วไปนะครับผม หลักการทำงานเมื่อไฟครบวงจรที่ขาคอย 2 ขั้วนะครับ line neutral ตัวนี้ 220 โวลต์นะครับ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กทำให้หน้า contact ทำงาน ไฟก็จะวิ่งจากนะครับจุดนี้นะครับขา 5 มายัง terminal 6 นะครับ แล้วก็จาก 3 มา 4 นะครับ แล้วก็จาก 1 มา 2 เห็นนะครับ โอเค ส่วนรุ่นนี้นะครับเป็นของ Mitsubishi นะครับ ก็จะมีอีกหน้าสัมผัสเล็กๆ ให้เราไปใช้งานในบางอย่าง อย่างเช่นไปต่อกับ Pilot Lamp อะไรก็ได้ด้วยนะครับผม อย่างเช่นว่าตัวคู่ล่างก่อนนะครับ คู่ล่างสมมุติว่า magnetic ทำงาน หน้าสัมผัสคู่ล่างก็จะถึงกันนะครับผมหน้าสัมผัสคู่ล่างก็จะถึงกัน ก็อาจจะไปต่อ Pilot Lamp แสดง status ว่าสีเขียวทำงาน โดยที่ว่าเราไม่ต้องมายุ่งตัว main ตัวนี้นะครับ เพราะว่า terminal มันจะใหญ่กว่าเวลาขันสายแรงสูงนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ลูกย่อยตัวนี้ไปต่อ ส่วนชุดบอลเขาจะถึงกันนะครับ ก็จะเป็น NC normal close เมื่อไหร่ที่ magnetic ทำงาน หน้าสัมผัสจะไม่ถึงกัน เห็นไหมครับ เมื่อ magnetic ไม่ทำงานถึงกันเมื่อทำงานตัด แต่ส่วนตัวล่าง ถ้าไม่ทำงานไม่ถึงแต่เมื่อ magnetic ทำงาน จะถึงกันนะครับแล้วก็นี่ก็มีให้ 2 ชุดเลยนะครับรุ่นนี้ก็มีหน้าสัมผัสให้เยอะมาก ถือว่าคุ้มค่านะครับ มี NONC ให้นะครับ 2 ชุด 2 ข้างเลยนะครับ แยกอิสระจากกัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคุมตัว main ที่ว่าไปจ่ายให้โหลดนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ